ทำกระเป๋าตังหายที่ฮ่องกง อืม พรุ่งนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวไปกิน Mott thirty-two นะ ก็น่าจะต้องพึ่งพึ่งพาเพื่อนเพราะผมไม่มีเงินเลย บัตรเครดิตก็ไม่มี ติดต่อ Uber Support เรียบร้อย แจ้งเข้าไปหมดแล้ว เขาก็จะติดต่อ Driver เดี๋ยวก็จะติดต่อกลับมาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Uber Support ติดต่อกลับมาแล้ว เขาบอกว่า บอกว่าไม่มีนะครับ แต่ก็มันหายไปแล้วล่ะ อืม กระเป๋าหายไปแล้ว Morning ครับทุกคน อันนี้เป็นวันที่สามที่ฮ่องกง เดี๋ยวให้ดูวิวนะครับ หมอกเราอยู่ฝั่งเกาลูนนะ มันก็ฝั่งฮ่องกง วันนี้ก็คือ plan ก็คือ เราเพื่อนอย่างเดียวเพราะว่ากระเป๋าตังค์หายแล้วผมก็อายัดบัตรเครดิตทุกอย่างแปลว่าผมไม่มีเงินสด แล้วผมก็ไม่สามารถเดินทางอะไรได้เลย เพราะว่าบัตรเครดิตทุกอย่างล็อกไว้หมดแล้ว น่าจะสายๆอ่ะ ไปกิน Mott thirty-two นอนไม่หลับอ่ะ ง่วงหมดคิดเรื่องกระเป๋าตังค์หาย แล้วก็ Uber ก็ยังไม่ได้ติดต่อกลับมา Uber Support นะครับ เอาจริงป่ะ กระเป๋าตังค์หายเศร้านะ แต่ว่าชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป ผมกำลังอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้า เดี๋ยวรอเพื่อนมารับเพราะว่าไม่มีเงิน ไม่สามารถเดินทางได้ ก็ตามนั้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครติดต่อกลับมานะ Uber Support แค่เสียดายว่ากลับไทยแล้วเดี๋ยวต้องไปทำบัตรประชาชนใบขับขี่อะไรเงี้ย บัตรประกันอะไรเงี้ยครับใหม่ Uber Support ติดต่อกลับมาแล้ว เขาบอกว่าคนขับบอกว่าไม่มีนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ลืมไว้ในรถก็ได้เอาจริงๆ แต่ก็มันหายไปแล้วล่ะ อืม กระเป๋าหายไปแล้ว ก็เสียใจนะ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ ก็ชีวิตต้องดำเนินต่อไป ก็เดี๋ยววันนี้ก็ต้องไปไหนไม่ได้ครับ ก็อยู่เพื่อนให้เพื่อนมาจัดการ เดี๋ยวเพื่อนมารับ อืม ก็จะไม่ซ่าเท่าไหร่ เพราะว่าจ่อย ก็ออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่คอน Uber confirm ว่ากระเป๋าตังค์ ไม่ได้อยู่กับคนขับเขาไม่เจอ ก็ทำอะไรไม่ได้ เออ ก็หายไปละ นี่ก็คือผมก็เดินออกมาโรงแรมข้างนอก เพราะว่าเดี๋ยวไปทานข้าว แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปเจอเพื่อนก่อน ก็เดี๋ยวคงนัดเจอกันสักที่หนึ่งแถวๆสถานีชิมซาจุยอะไรมั้ง แต่ว่าต้องข้างบนนะผมลงไปข้างล่างไม่ได้ไง บัตรออคโตปัสก็อยู่ในกระเป๋าตังค์ก็หายไปหมด เรากำลังลงไป Mott thirty-two นะครับ แล้วก็เป็นที่เซ็นทรัลข้างหน้าก็คือ Ralph Lauren แล้วก็มี Hermès อยู่ข้างๆ ตื่นเต้นอ่ะ ไม่เคยมาเลย โอเค คุณจะตกบันไดไหม โอ้ยถ้าหล่นตกบันไดก็ โอ้ โอเค แล้วถ้าเมาจะขึ้นยังไงอ่ะ ตอนนี้อยู่ Mott thirty-two นะครับ Mott thirty-two ชีวิตต้องดำเนินต่อไปเลยไปคิดมาก
เอา โปโลบอล ว้าว
<laughs> ขโมยเพื่อนนะครับ
ทำไมอ่ะทำไมกีดกันทางการแอลกอฮอล์ของเพื่อนอ่ะ
อ่านี่คือหมอหมูแดงเอาจะพูดหมอแดงหมูแดงที่ต้องสั่งใช่ป่ะ
อัน อันนี้คือหมูแดงที่ต้องสั่ง
เตอริโก้ จากสเปน pork อะไรนี่ป่ะ
ใช่ มันคือบาร์บีคิว pork ที่เวอร์มาก ก็คือต้องจองในเว็บเนาะ สมมติเราเป็นต่างชาติจองในเว็บเสร็จแล้ว
อืมเกิน
มันก็จะให้ติ๊ก พอเราติ๊กจองเสร็จมันก็จะบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะส่งเมลมา
โอเค
confirm อีกทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลามันส่งเมลมา confirm ก็จะแบบ yes เหมือนถูกหวยทำทำไมวะ
แพงมากนะ แต่ by the way เมืองไทยก็มี ใครอยากกินก็ไปกินเมืองไทยได้ แต่มันอาจจะไม่ได้อร่อยเท่าอ่ะ นี่คืออะไรนะ dumpling
เออ มันก็จะเป็นซอส
abalone ป่ะ ก็นี่คือ lobster ฮากาวนะครับ <laughs> ไม่รู้เรื่องก็คือเราต้องบีบ บีบอันนี้ลงไป มันเป็น lobster sauce
ใช่ จึกจึกจึกไว้ข้างใน เป็นการฉีดยาน้องจุ้ง
แล้วเราก็ต้องถอดออกมานะ เพราะถ้าบีบแล้วเราคายอะมันก็จะดูดกลับนะเว้ย
รอบที่แล้ว
หมูแดงเล่าแล้วว่า
ตอนปลายปีเต็ม
นี่
จองในอินเทอร์เน็ตมาแล้วก็เต็มมาเดือนอะไรวะเดือนเก้าเดือนสิบมั้งคราวนี้ก็เลยจองล่วงหน้าแม่งสามอาทิตย์ให้มันรู้ไปว่าจะไม่ได้กิน
กูว่ามันนิ่มกว่าเมืองไทยนะ อร่อยกว่าเมืองไทย
มันอร่อยกว่า บอกแล้วว่า Mott ที่นี่อร่อยกว่า
เมืองไทยมันจะแข็งกว่า
กำลังจะกัด
แต่เมืองไทยก็ไม่แย่นะแต่อันนี้
แล้วมันไม่หวานด้วยเมืองไทยอะหวาน
อันนี้อร่อยกว่า
ลองก่อน โชว์ skill
โอ้เชี่ย ตอนนี้ก็คือ memory เต็มเพราะว่ากว่าจะได้แดก เอานะ
ทำไมกูตื่นเต้นวะ
อันนี้คือ lobster ฮะเก๋า
ล็อบสเตอร์ฮะเก๋า
yeah
มันเป็นยังไงไหนบอกหมอสิ อาการเป็นยังไงบ้างคะ บาดแผลของผู้บาดเจ็บอะ
เมื่อกี้คือร้อนมาก ไม่ควรควรจะแบ่งครับ มันไม่ได้น้ำเยอะขนาดนั้นอะไม่ไม่ต้องไม่ต้องกินทั้งคำก็ได้ มันไม่ใช่เสี่ยวหลงเปา มันไม่ได้น้ำแตก คือมันมีน้ำแต่มันไม่ได้น้ำแตก แบ่งจะดีกว่า อร่อย มีความน้ำแล้วก็หวานหวานเค็มๆนิดนึง อร่อยกว่าเสี่ยวหลงเปา แล้วก็ lobster มีความชิ้นใหญ่ ดี แต่ว่าร้อนแล้วลวกปากมาก ไม่ควรทำตาม นี่ duck spring roll เออแล้วเราก็นึกว่าจะม้วนมาเป็นแบบเป็ดปักกิ่งทอดแบบ
เป็นคำๆเหมือนเป็ดปักกิ่ง
เอออ้าวไม่ใช่
ให้เขาเก็บ
แต่ว่า it's okay ละอืม อันนี้คืออะไรนะ scallop
อันนี้คือ scallop
อ่า dumpling
ใช่ scallop dumpling ใช่ใช่
spinach dumpling อะไร something นะอืม
สามารถจะใส่
scallop dumpling อร่อยไหมไม่รู้
อร่อยสิ
กินอันนี้ควรกินทั้งคำนะ มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
ถ้าเมื่อกี้มึงกินได้มึงกินทุกอย่างได้จ้ะแม่ เมื่อกี้กูครึ่งเข่ง
กูชอบมากกว่า lobster อีกเหรอ
ใช่ไหม
อันเนี้ย
อันเนี้ยคือดีมาก มันมันมีความแบบ มีผักให้ตักนิดนึงอ่ะ
มันมีกลิ่นผักอ่ะ
เออ เมื่อกี้มันไอ้นี่ไปอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
มันมีกลิ่นผัก อันนี้อร่อยถูกอ่ะ อันนี้คือ abalone soup something มันคือเกี๊ยว เหมือนกะหล่ำปีแต่มันคือเกี๊ยวเห็นปะ
ซึ่งมันคือเกี๊ยว
แล้วมันก็คือเนี่ยซอสอันเนี้ยครับ
ที่เป็น
ที่เป็นเหมือนเสี่ยวหลงเปาอ่ะ มีขิงมีอะไรอย่างเงี้ย
ใหญ่
มันใหญ่มากเนี่ยเอามือเห็นปะใหญ่ตอนนี้เราจะไม่กินทั้งคำนะ
ใหญ่
เราต้องแบ่ง abalone
dumpling
dumpling soup กินซุปก่อนนะครับ
ซุปซุปซุป
โอ้ยซุปอร่อยอะมึง
ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยซุปอร่อยจริง
ใช่ไหมล่ะ
อันนี้ไม่ได้กระดาษไม่ได้เวอร์นะ เออ แต่ว่าไม่ได้ก็โอเค แต่อันเนี้ยแล้วมันบะมันมันชื่อบ้านมันดูรูปลักษณ์บ้านๆอ๋อแต่เราสองคนมีความชอบมีความกลิ่นผักอ่ะ
ใช่ พวกเราสองคนติดผัก
มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นปะเป็นเกี๊ยวนะไม่ใช่กะหล่ำปีนะเว้ยไม่ใช่โอ้ยเหี้ยกินก่อนนะ
ฟ้าบ อันนี้น่าจะปากพองกว่าเมื่อกี้
อร่อยอ่ะ
ดีเนาะ
แม่แต่เอาจริง มันมีความเป็นซุปต้มจืดกะหล่ำปี
แรงมาก
ของคุณแม่
หมูแดงแบบ
ทุกคนเมื่อกี้คือ ไอ้ซุปอันเนี้ย dumpling นะมันมี abalone ใช่ป่ะ
มันคือพระเอกจ้ะ
แล้วก็กินไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ถ่ายเพราะมันอร่อยมาก
หอมหอมควันควันตุ๋นน้ำแดงมา
เออ abalone อร่อยมากจริงถ่ายไม่ทันกินไปแล้วแล้วก็กลัวลืมก็เลยต้องมาถ่ายเนี่ยดีมากจริง สรุปคือหมูแดงอันดับหนึ่งและ abalone dumpling ซุป
คือที่
อะไรเนี่ย อร่อยที่สองดี abalone คือดี ดี ดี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 หมูแดงสามร้อยห้าสิบเหรียญซึ่งมึงเลี้ยงกูถูกไหม
ได้ ได้แต่จากตรงนี้ไปก็คือมึงจ่ายทุกอย่างจ้ะ
ก็คือตอนนี้คือจังหวะนี้คือ
จากนี้ไปคือมึงจ่ายทุกอย่าง
ตัวตัวติดเพื่อนเพราะว่าทำอะไรไม่ได้ไม่มีตังค์
จากนี้ไปมึงจ่ายทุกอย่าง
บาย Essential ห้าร้อยเก้าสิบ นี่คือไซส์ small โคตรใหญ่ ใหญ่มากๆอ่ะ อ่าตอนนี้เรามานั่งร้านกาแฟ ชื่อว่า Fine Print อยู่ในตึก Exchange Tower ข้างหลังคือ ไอ เอฟ ซี Mall นะครับ ก็เป็นคาเฟ่แบบผู้ใหญ่อ่ะ ผมสั่งอันนี้ Ice Black Coffee แล้วก็มี Marshmallow Double Chocolate Cake เอ้ย Double Chocolate Cookie <laughs> โอเคเรามาไหว้พระแก้ชงฝั่งต้าเซียน แก้ชงเพราะว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วมาไหว้พระดีกว่าเดี๋ยวไปดูข้างในกัน
ถ้าเจอแกชงเขาบอกว่าอันนี้ถามมาเมื่อเช้าเขาบอกว่าให้ไหว้
แปลว่าอะไรแปลว่าไหว้
ให้บอกอันเนี้ยบอกชื่อเขาก็จะบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดกันแล้วเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยวันเนี้ยเหมือนกับสมมติว่าจะมาแก้ชงใช่ไหมก็บอกว่าเราชื่ออะไรนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านอยู่ไหนแบบมาจากประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าเออจะมาแก้ชงนะเออแล้วก็ค่อยเดินเข้าไปไหว้พระใหญ่
โอเค
ใกล้ตรุษจีน
ใช่
อ๋อวัดนี้ปิด สี่โมงครึ่ง ทั้งที่คือโค้งสุดท้ายต้องรีบไหว้
ใช่
คนวัดปิด ตอนนี้กี่โมงแล้วอะใกล้แล้วไหม
สามครึ่ง วิแล้วไงต้องเข้าไปข้างในปะ หรือว่าไม่ต้อง
ได้
แล้วสิ่งเหนือด้านขวาเนี่ยไม่เกี่ยว
สิ่งนี้คือเขา อธิษฐาน
โอเค จังหวะนี้ก็ต้องยืนเป็นชูจักรแลอยู่เพราะควันจะได้ไม่เข้าตาตัวเอง <laughs> กุริโกะ เป็นกุริโกะไหม คนเยอะเกิน เขามีภาษาไทย
อารีรุ่งเรือง
เอาอะไรคะ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยสวัสดีครับ
ตกใจที่มีภาษาไทยขนาด
ปีชงใช้อันซ้ายนะครับ
ใช่ไม่ว่าราศีอะไรอะไร
ไม่หนูจะซื้อทุกเรื่องเลยซื้อทีเดียว
อืม อ๋อ สรุปผมสามใบ ก็มีปีชง มีโชคลาภเงินทองเงินทองของต้องการเป็นสิ่งจำเป็นเนาะ แล้วก็สุขภาพ <laughs> พี่เขาดีมากแนะนำเป็นกันเองมาก ครับ อ่ะ ผมจัดอันนี้ก่อน แฮชแท็กบี ตรงนู้น ด้วยความตามหาทาร์ตไข่ ไม่มีหมด ร้านเนี้ยแฮชแท็กบีสาขานี้หมด จบ เลิก ชีวิต ทุกคนคือจะบอกว่าสรุปเจอกระเป๋าตังค์นะดีใจมากเลย คือวันนี้ไปไหว้พระ ที่หวังต้าเซียนใช่ไหมครับ ขอ ให้แบบความชงอ่ะมันสิ้นสุดได้แล้ว แล้วก็ไป wrap up ตอนจบไปขอแบบขอท่านอีกทีหนึ่งว่าขอให้แบบได้กระเป๋าตังค์อะไรเงี้ย แล้วก็ตอนเย็นก็มีโทรศัพท์เบอร์ฮ่องกงโทรมาคือโทรมาจากโรงแรม ว่ามีคนมา return ซึ่งก็คือ Uber Driver แหละที่มา return ซึ่งตอนเช้าอ่ะ Uber Support อ่ะส่งเมลมาบอกว่าเขาติดต่อคนขับรถได้แล้ว แล้วก็คนขับรถ confirm ว่าไม่มีของ ผมก็ปลงตกไปแล้วถูกไหมทีนี้โทรศัพท์โทรกลับมาคือดีใจมากคือหวังต้าเซียนแบบศักดิ์สิทธิ์มาก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับไป ขอบคุณท่านไปไหว้ท่านอีกครั้งหนึ่งแต่ใดๆก็ตามก็คือเงินสดหายหมดเลย ซึ่งเข้าใจได้นะ ว่าเงินสดอ่ะมันก็หายแหละ แบบมีเงินฮ่องกงดอลลาร์ มีเงินยูโร มีเงิน ยู เอส ดอลลาร์ แต่ว่าเงินไทยบาทอ่ะ ติดกระเป๋านิดหน่อยน่าจะหลักหลักพันสองพันอ่ะ ก็หายไปด้วยจ้า คือจะเอาไปทำไมนะเงินไทยบาทเนี่ยเอาไปทำไมไม่เข้าใจ อยากรู้ว่าถ้าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบนี้ จะ happy ขั้นไหน คือแบบโอเคแล้วจบซึ่งผมก็ happy นะ หรือว่าควรจะ feedback Uber ไหม แต่บางคนก็บอกว่า Uber เขาอาจจะไม่ใช่คนทำก็ได้ไง อาจจะมี passenger คนหนึ่งที่มานั่งต่อแล้วเอาไปก็ได้แล้ว Uber เราเพิ่งรู้แล้วก็เอามามามาคืนที่โรงแรม แต่ใดๆก็คือ มีความสุขมากจ้ะ มีความสุขที่สุด Morning ครับทุกคน เรื่องสุดท้าย อืมเมื่อคืนหลับดีหน่อยได้กระเป๋าตังค์คืนมาแล้ว คือก่อนหน้านี้คือหลับไม่ดีเลย มันแบบ คือก็ปล่อยวางได้แล้ว แต่ว่ามันก็หลับไม่ค่อยดี วันนี้ก็หลับดีขึ้นแหละ ตอนนี้เก้าโมงครับอ่ะให้ดูบรรยากาศข้างนอกเรียฮาร์เบอร์ก็คือแบบ เออ หมอกแบบว่าเยอะมาก ถ้าเดี๋ยวนี้เรา check out แต่ว่าเดี๋ยวเราไป กินข้าวไปเจอเพื่อนก่อนนะครับเราก็เพราะผม check out เอ่อได้ถึงสี่โมงเย็นแล้วก็ flight มันก็กลางคืนอ่ะดึกไปอาบน้ำแต่งตัวก่อน วันสุดท้ายนะครับ เช้าวันที่สี่ ก็หลังจากที่อาบน้ำก็ผมก็เก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว นี่ก็กำลังเดินไป นี่อยู่แถว อีสชิมชาจุย เดี๋ยวเดินไปแถวแถว ฮาร์เบอร์ซิตี้ไปกิน อ่าเหมือนเป็นร้าน brunch ครับ พาด้าเสื้อกล้ามนะครับ มันก็เย็นแต่ว่ามันก็ร้อนเพราะเดี๋ยวเราเดินเข้าห้าง อะไรเงี้ยมันก็ อาจจะร้อนก็เลยใส่เสื้อกล้ามพาด้า แล้วก็ใส่เสื้อคลุมเป็นยีน overshirt Prada แล้วก็หมวก Prada มีความ Prada boy ปะ เออ Prada มันฮิตอะหลังๆอะ มันฮิตจริง ฮ่องกงเป็นประเทศที่แต่ก่อนน่ะตอนสมัยเด็กๆก็อยากมาเพราะรู้สึกว่ามันช้อปปิ้งสนุกมาง่ายใกล้เดินทางได้แล้วก็ทุกแบรนด์ก็ display ดีของเยอะราคาดีพอเราโตขึ้นเราก็ไปยุโรปอะไรเงี้ยนะเราก็รู้สึกว่ายุโรปมันก็ ของดีกว่าเยอะกว่าราคาดีกว่า แต่ว่า ฮ่องกงมันก็เป็นที่ที่แบบ ความทรงจำดีๆเยอะอะโอเคเรามาอยู่ร้าน brunch ชื่อเจสตูดี้ให้ดูเมนูนะครับ เป็นอย่างนี้ นะ เนี่ยมีแพนเค้กมีพาสต้าอะไร อืม
Frozen tomato salad
มะเขือเทศแช่แข็งแกะเปลือก
ใช่
ซึ่งมันคือซอสอะไรก็ไม่รู้
มันคือพอนสึบาซามิ something something
เออพอนมีความยูสุกลิ่นยูสุออกมาเลย ขอโทษในความเสียงดังของน้องข้างนะครับ นี่นะเนี่ยนี่คือมะเขือเทศที่ไปโซกกับอะไรบางอย่างมา ก็มะเขือเทศอ่ะ
มึงมึงไม่โรแมนติกเลยอ่ะ
มันไม่ได้แย่ ถ้าใครไม่ชอบมะเขือเทศคือข้ามนะครับเมนูนี้ข้ามแต่ถ้าใครที่กินได้ก็คืออร่อยจะ love แน่นอนคนที่ชอบมะเขือเทศอันนี้คือ lobster salad มันต้องอย่างนี้นะครับเพื่อนบอกว่ามันอันใหญ่มันใหญ่ไหมมันก็ใหญ่
ใหญ่มึง
อืมมันก็ใหญ่ ของที่สั่งนะครับเนี่ยสลัด เอยเออสลัด แล้วก็ พาสต้าสองอัน ของเราโลโซเราไม่มีซีอูชิน แล้วก็ของเพื่อนไฮโซมีซีอูชิน
ใช่ค่ะ
ก็ให้นางเลี้ยงไป
คนอะไร
สรุปเมื่อกี้แพงมากนะ ห้าพันกว่าบาท แต่ว่ามันไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่เราสั่งเยอะมาก สั่งพาสต้าอันหนึ่งก็คือกินกันสองคนสามคนน่ะ อันนี้คือพาสต้าคนละจาน
แล้วหมดไหมกินคนเดียวหมดไหมหมด
สลัดอีกสาม ผมหมด ใช่ ขนมแพนเค้กเมื่อกี้ก็ดี ดีเลย แต่ว่ามันจำกัดเวลาใช่ป่ะ ชั่วโมงครึ่ง อืม โอเค เดี๋ยวไปดู New Balance ก่อน ของเยอะมากเลยอ่ะ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ off ด้วย เลิศ ดี ดีเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ off อันนี้พันสองร้อยเก้าสิบเก้า ลดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มีหลายรุ่นเลย อันนี้สวย รุ่นนี้ดีไหม ดี เจ็ดเก้าเก้า แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ off ห้าสามศูนย์ ทุกคนนี้ New Balance ห้าสามศูนย์ มีเซลล์คือคู่บน ดีไหม เจ็ดเก้าเก้า ก็จะลดแล้วเหลือ สองพันห้าร้อย แต่ถ้าสามอันข้างล่างก็คือไม่เซลล์ ราคาปกติ สรุปได้ New Balance ห้าสามศูนย์ นะครับ เซลล์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สีวินเทจ เหลืองๆ น้ำตาลน้ำตาลครีมครีมหน่อยอะ ตกคู่แล้วแบบ สองพันห้าร้อย ลดแล้วนะ ก็ดี เพราะ ห้าสามศูนย์ ผมอะคู่เก่าคือมันเยินละ แล้ว ห้าสามศูนย์ เป็นรองเท้าผ้าใบที่ใส่สบายมาก แต่อาจจะลุคแบบว่า daddy daddy หน่อย ลุงลุง uncle หน่อย โอเค ตอนนี้อยู่ร้าน multi label ชื่อว่า Upso นะครับ เพื่อนพามา ดีงามมาก ก็ราคามันมีเสื้อผ้าอะไรเงี้ย ต้องถามราคา เพราะว่าราคาที่มันแปะที่สินค้าเป็นราคาเหมือนในช็อปเลย เวลาเขาสแกนนะก็จะลดแบบ สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ชิ้นโดยมากก็จะแบบเกือบห้าสิบเลยอะซึ่งดีงามมาก ถ้าใครอยากได้เสื้อผ้าแบรนด์หรือ accessory อย่างเงี้ย ก็มาได้นะ แต่ว่ามันไม่ได้สวยทุกชิ้น บางชิ้นมันก็งั้นๆ แต่บางชิ้นดีๆมันก็มี ก็มาดูได้นะครับ ที่ร้านว่า Upso ป่ะ Upso อืม ผมซื้อผมก็กล้าถ่ายไหมผมก็ไม่กล้าถ่ายหรอกนะ กลัวเกรงใจเขา สรุปผมแยกกับเพื่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมไปไหว้พระไปขอบคุณที่ได้กระเป๋าตังค์ ส่วนเพื่อนก็คือไปช้อปปิ้ง ก็เลยแยกกัน อืม เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเจอกันที่สถานีเกาลูน เพราะว่าต้องไปสนามบินน่าจะประมาณสี่ห้าโมงอ่ะ สี่โมงกว่า เพราะ flight มันแบบสองทุ่มครึ่งสามผมมาสามทุ่ม แต่ว่าผมก็ไปพร้อมเขาแหละ ก็คือวันนี้เป็นวันช้อปปิ้ง ว่าจะไม่ช็อปนะจริงๆก็คือช็อปน้อย เพราะว่า เอ่อ ไม่ได้เลยเลย ได้แบบ New Balance อะไรอย่างเงี้ย ง่ายๆ รองเท้า ส่วนร้านเมื่อกี้ Upso ก็คือดีนะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการหา มันมี item สวยแล้วก็ item ไม่สวยเหมือนกัน แล้วก็ราคาดีต้องถามราคาราคาที่แปะมันเป็นราคาที่ยังไม่ลด ถ้าใครอยากได้เสื้อผ้าดีก็มาดูได้ดี อัพโซนะครับ เดี๋ยวไปไหว้พระก่อน โอเคครับ ตอนนี้ผมกลับมาถึงบ้านที่กรุงเทพแล้ว ฮ่องกงเป็นทริปที่ หอยทากอ่ะ เพราะว่าไปกับเพื่อนแล้วก็แบบมีความชิล มันก็เป็น introvert แบบปลอมๆนิดนึง เออ เพราะว่าแบบ introvert แบบไม่จริงอ่ะ อืม อาหารดี Mott thirty-two ดี คิดว่า Mott อ่ะ หมูแดงอร่อยมาก ควรจองนะครับ แล้วก็ควรจะไปเร็วแบบตั้งแต่ร้านเปิด เพราะว่ามันจะอร่อยกว่าจริงๆนะ ถ้าไปทีหลังอ่ะไปแบบบ่ายสองบ่ายโมงบ่ายสองอ่ะ มันก็จะแห้ง หมูแดงมันก็จะแห้ง แล้วก็ถ้าไปแล้วไม่สั่งหมูแดงก็คิดว่าพลาดนะ Mott thirty-two คือดี จริงๆอยากไปกิน ทาร์ตไข่ที่ชื่อร้านว่า Hash Hashtag B กับ Bake House ที่มันดังๆครับ แต่ว่าเวลาไม่พอจริงๆไป Hashtag B แล้ว แต่ว่ามันหมด เหลือแต่ครัวซองก็เลยไม่ได้กิน อืม ส่วนมากก็อาหาร local ก็อยากกินแต่ว่าไม่ได้กินเพราะว่าขี้เกียจไปต่อแถว คือเป็นทริปหอยทากคือร้าน local มันจะต้องมีความแบบรีบไปใช่ป่ะครับ ต่อคิวนานนั่งรวมกับโต๊ะคนอื่น ไม่มีที่วางของลงเล้งชงเช้งหน่อยอะไรเงี้ยแบบยัง ยังไม่พร้อม ก็เลยไม่มีจุดพีคคือกระเป๋าตังค์หายที่ Uber ที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะ แต่ว่าด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของวัดหวังไทซินก็คือได้กลับมาถึงแม้ว่าเงินสดจะหายไปหมดก็ตาม แต่ว่าก็โอเค อันนี้คือเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะ คือหวังไทซินคือศักดิ์สิทธิ์มาก ฉะนั้นควรจะมีศรัทธานะครับ แล้วก็ logical thinking ด้วย คือมีสติว่าในวันที่เราพลาดเราต้องทำอะไรบ้าง ผมนี่ก็แบบก็เหวอนิดนึง แต่ก็มีสติทำแบบติดต่อ contact ของ Uber Support อะไรเงี้ย ติดต่อธนาคาร ติดต่อโรงแรม คือทำทุกวิถีทางเท่าที่จะทำได้อะไปไหว้พระด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ได้มาในวันนั้นเลย ซึ่งแบบดีมากจริงๆ คือจังหวะที่ได้นี่คือแบบโทรศัพท์จากฮ่องกงจากโรงแรมโทรมาคือกรี๊ดมาก มันเอ่อล้นออกมา ดิสนีย์แลนด์ดีนะครับฮ่องกงดิสนีย์แลนด์อ่า Frozen ดี ดีเลย Frozen อ่ะต้องไป อ่าถือว่าคุ้มไม่เสียดายตังค์คือมันมีความน่ารักเพลงเพราะแล้วมันก็มีเซอร์ไพรส์แบบโยกรถรถอะไรเงี้ยแบบดี มันจะมีสองอันนะ Frozen อ่ะอันนึงมันจะน่ากลัวไปหน่อยผมไม่ได้เล่นแต่อีกอันนึงอ่ะอยู่ในที่ร่มอ่ะโอเคเลยดี อันอื่นก็ตามสไตล์ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะ คนเยอะมากการซื้อ Fast Pass อ่ะดี เพราะว่ามันทำให้เราลัดคิวได้ แต่มันก็แลกมากับเงินที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ ลืมพูดช้อปปิ้งก็คือของเยอะฉ่ำเวอร์ฮ่องกงเหมือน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 ที่รู้กันนะ แล้วก็เดินทางง่าย ร้านรวงใกล้กัน ไม่เคยเห็นราคาถูกเลยยกเว้นว่าจะเซลล์ผมก็ไม่แทบจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้แค่แบบ New Balance อะไรเงี้ยมันเซลล์ เหลือแบบห้าสามศูนย์เหลือแบบอ่า สองพันห้าร้อย เองอะไรอย่างเงี้ย นอกนั้นก็คือแพง ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปฮ่องกง Introvert Vlog แบบปลอมๆ <laughs> หวังว่าจะชอบกันอย่าลืมว่าถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ ผมนะครับ แล้วก็ไปดูกันว่าคลิปหน้าเป็นยังไง คลิปหน้าน่าจะเป็นการรีวิว อ่า First Class กับ Business Class ของ Emirates แหละ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวแยกคลิป อันนี้เป็นฮ่องกงก่อนฮ่องกง Introvert Vlog โอเค ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย